เอาละฮะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างนี้ หนึ่ง สอง จากแปดร้อยเห็นป่ะแปดร้อยเก้าสิบเหลือเจ็ดร้อย หนึ่ง สอง สาม เจ็ดร้อยเก้าสิบ ต้องรีบใช้ภายในสามวันนะครับ อ่ะ ใช้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สวัสดีวันตรุษจีนครับผม วูของมาแล้วครับ ขี่มีดดาบทะลุฟ้า คล้ายๆฟงหวินทะลุฟ้าครับผม ว้าว แค่วิ่งก็เท่แล้วฮะ โอ้ตีลังกาครับผม ป้าบ ป้าบ โอ้โห การโจมตีเหมือนเป็นไฟอ่ะ ถึงว่าเมื่อกี้มันเชิดสิงโตมาเลย
สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไป ซื้อ skin Wukong Shangrila Martial Lord Martial Lord โอ้น้องนโมช่วยทำคลิปด้วย คือวันนี้น้องๆมันขายเป็นวันสุดท้ายนะ คือถ้าเราซื้อแยกเนี่ยเห็นไหม แปดร้อยเก้าสิบแต่เราจะไม่ได้ป้ายสังหารนะ แต่ถ้าเราซื้อแบบ รวมอ่ะ มันจะได้ป้ายสังหารด้วย ขายวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้เนาะอาจจะแบบต้องรออ่ะ ถ้าเราซื้อป้ายเห็นไหมพร้อมด้วย เราก็จะได้ป้ายสังหารในราคาหนึ่งพันเก้าสิบแปดคูปองครับผม จะบอกให้นะว่าพี่กว่าจะสุ่มป้ายไฮยาเตะได้อ่ะโอ้โหโดนไปเกือบ โดนไปเกือบ เกือบเก้าร้อย โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามันลดราคา ได้จริงหรือเปล่านะฮะ มีแบบสุ่มด้วยเห็นป่ะ มีเสียงนโมหน่อยนะกำลังงี่เง่าอยู่นโม ป้าจะทำคลิปแป๊บนึงลูก อืม อันนี้แบบสุ่มพี่ไม่แนะนำนะ หมดเยอะแน่นอน ถ้าซื้อพร้อมลิงด้วย ถ้ายังไม่มีลิงก็เก้าร้อยเก้าสิบเนาะ เนี่ย ตอนเช้าพี่ถึงไม่ค่อยทำคลิปไม่ได้นะ มาให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง หรือไม่งั้นน้องๆกดเข้าไปตรงนี้เลย ที่ตกแต่งนะ ตกแต่งตกแต่งมาดูที่ skin นะแปดร้อยเก้าสิบเห็นไหมราคาเขา Shangrila Martial Lord พี่มีวิธีมาสอนน้องๆลดราคานะฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าลดราคาได้จริงหรือเปล่านะฮะ มาตามเข้ามาวันสุดท้ายแล้วฮะ ใครที่เป็นเมนลิงก็ เข้าไปดูกัน อืม ลุย ไปฮะ ไม่ต้องช่วยป้าทำคลิปลูก อืมพ่อลูกอ่อน พ่อลูกอ่อน <laughs> เนี่ยถ้าเราซื้อเลยคือราคาเต็ม อ่ะ พี่จะบอกอีกทีหนึ่งสังเกตให้ดีๆ ที่เราจะใช้บัตรลดได้หนึ่งร้อยคือต้องเป็น skin ที่เขาไม่ได้รับการลดราคานะ เนี่ยคือยังไม่ได้ลดราคาคือยังไม่ขีดค่านะครับผม ถ้ายังไม่ขีดค่าเราลดได้ร้อยหนึ่งแน่นอนนะฮะ โอเค เราเข้ามาตรง rank เห็นไหม สอนอีกทีหนึ่งนะ ไม่ถือว่าสอนถือว่าบอกแล้วกัน อ่ะ เรามาตรงฤดูกาลตรงนี้ครับผม อ่ะ เรารับได้เลยจากตรงที่เราตรงแพลตินัมเห็นไหมเนี่ยบัตรลดราคาคือตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า ใช้ได้สามวันนะ ถ้าน้องๆจะใช้ค่อยมากดใช้นะครับผม โอเค มันลดหนึ่งร้อยเดี๋ยวมาดูว่ามันลดได้จริงหรือเปล่า พี่ต่อโกหกหรือเปล่า โอเคครับ ออกมาที่เดิม ปุ๊บ อ่ะ มาดูตรงตกแต่ง
เห็นไหม ลดไหม เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบเห็นไหม ลดนะไปร้อยหนึ่งเห็นเปล่า เราไอ้ป้ายมันเป็นอย่างนี้ป้ายมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดู เวลาใช้มันจะขึ้นแบบนี้ปุ๊บคิวเห็นป่ะ ปุ๊บวูคองเนี่ยถ้าเราไม่ไม่เอาก็ได้นี่ เราอยากได้ skin เราไม่ได้อยากได้ป้ายนี่เราจะไปลดราคาไฮยาเตะเนาะเพราะพี่จริงๆพี่ไม่ได้อยากได้นะเว้ยวูคองอ่ะ แต่ก็ต้องจัดไปนะเพราะว่า มันลดราคาครับ เนาะถือว่าวันนี้หนึ่ง skin มาแล้วนะ one two three ขอกำลังใจด้วยนะไม่มีคนสนับสนุนนะได้จาก YouTube ด้วยแต่ก็ขอกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมกับพี่สองคนเนาะ อืม ก็ตังค์ไม่ค่อยมีเหมือนเดิมแหละแต่ก็ถึงบอกไงว่านานๆมาทีดีกว่าเนาะเผื่อเราอยากได้ skin ไหนเราก็เล่นกิจกรรมนั้นกิจกรรมไหนคุ้มก็แนะนำหนึ่งสองสามเจ็ดร้อยเก้าสิบ เฮ้ยอย่าเอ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 าตกใจยังไม่มา เอาละฮะ เฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างนี้ หนึ่งสองจากแปดร้อยเห็นป่ะแปดร้อยเก้าสิบเหลือเจ็ดร้อย อ๋อ เฮ้ยมีหลายขั้นตอนจังเลยวะโอ้ขอโทษครับพูดไม่เพราะ อ่าถ้าเราไม่ใช้คูปองมันก็อยู่แปดร้อยเก้าสิบเนาะอย่าไปติ๊กนะ เราใช้แล้วเรารีบกดออกมาใช้ถ้าเรากดออกมาเราต้องรีบใช้ภายในสามวันนะครับอ่ะใช้นะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยสวัสดีวันตรุษจีนครับผมวูของมาแล้วครับขี่มีดดาบทะลุฟ้าคล้ายๆฟงหวินทะลุฟ้าครับผม มันเหมือนบังคับให้เราซื้อแต่มันก็เท่นะครับโอเคเอาไว้เดี๋ยวพี่ค่อยมารีวิวให้ดูนะครับผม skin วูคอง ชื่อเดียวกันปะวะเชนเกรา Metal Lord นะอ่านผิดหรือเปล่า <laughs> ถามใครได้ถามเมียดิโอเคใครอยากอวดเพื่อนก็อวดไปพี่อ่านผิดขออภัยมาแก้ไขบอกกันได้นะเชนเกรา Metal Lord หรือเปล่าโอเค ไม่รู้อะใช่เปล่า <laughs> โอเคได้กรอบด้วยนะจ๊ะโอเคถ้ามันมีเสียงรบกวนเสียงแทรกเสียงอะไรขออภัยนะเพราะว่าพี่อยู่ในห้องเหลี่ยมๆคุยกับลูกกับเมียเนี่ย กับผบนะฮะโอเค อ่ะ ถือว่ากรอบสวย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า skin วูคอง Miracle ตัวนี้สวยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกัน บอกแล้วมันลดราคาได้นะ อย่าไปกดใช้ก่อนแล้วกันกดตอนที่เราจะใช้นะฮะแล้วก็มีเวลาสามวันเพื่อกดดันพ่อแม่นะครับผม <laughs> ล้อเล่นต้องให้เขาสมัครใจด้วยสิไปฮะไปดูกัน skin เชงกิรา Metal Lord ของวูคอง ขออีกทีขออีกทีพี่อ่านผิดว่ะ
Shangri-La, Martial Lord.
มาเชลเมทัลลอดไม่ใช่ metal นะไม่ใช่ metal แปลว่าเหล็กนะเมเชลเมทัลเมทัลลอดนะ
Shangrila Martial Lord
โอเคดูดิมีไฟมาด้วยน้องๆอ่ะ ว้าวแค่วิ่งก็เท่แล้วฮะโอ้ตีลังกาครับผม ปาบ ปาบโอ้โหการโจมตีเหมือนเป็นไฟอ่ะถึงว่าเมื่อกี้มันเชิดสิงโตมาเลย นะฟันฟืบฟืบเอ้ยมันเปลี่ยนกูลืมไปเลยวะเนี่ยว่ามันคือวูคองที่ถือถือถือกระบองจนกลายเป็นถือดาบ นะฮะ skill แรก เป็นการ หายตัวโอ้นี่คือหายตัว หายตัวขนาดนี้เขาก็เห็นไฟปะวะอย่างเงี้ย โอ้โห หายตัวเข้าไปแล้วก็ทุบนะเป็นโอ้โหเป็นแบบนี้นะน้อง ปุ๊บโอ้ฟาดไงเหมือนกระบองฟาด แต่เป็นดาบแทนปุ๊บ skill สองเป็นการตีลังกา เฮ้ยเป็นการตีลังกานะน้อง ปกติลิงธรรมดาไม่มี skin มันก็จะตีลังกาอันนี้พอเราตีลังกามันกลายเป็นกลายเป็นมังกรเหรอสิงโตใช่ไหมมันเชิดเมื่อกี้เนี่ยตุ้งแช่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  <laughs> นั่นแหละทุกครั้งเวลากดพอเราตีลังกามันก็ฟาดเหมือนกันเห็นป่ะ skill หนึ่งก็ฟาดเหมือนกันแต่ skill หนึ่งมันจะหายตัวไงแต่ไม่รู้ว่าศัตรูเราจะเห็นวงหรือเปล่าเดี๋ยวน้องๆฮะฟึบ ปรับ อ่ะเรามากด ulti กันจริงๆเป็นการทำอะไรปุ่มอุ้ยเป็นการอลัง อ่ะกดอีกทีนึงก็หายตัวใช่ไหมฟาดก่อนปุ่มอู้ดูเท่ดูเท่ ปั๊บ ก็ถือว่าโอเคนะ เราได้ลดราคาด้วย เหลือเจ็ดเก้าเก้าเองอ่ะอย่าลืมนะ ลดได้นะน้องดูที่พี่บอกอ่ะว่า ดูที่มันไม่ได้ลดราคาอยู่แล้วเราลดได้แน่นอนร้อยหนึ่งเนาะก็ก็มีก็มีส่วนลดร้อยหนึ่งก็ถือว่าถูกดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นของเขาดีกว่า ตาตึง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  เฮ้ยเท่ดีอ่ะท่า warp ว้าวว้าวโอ้โหขี่มีดบินว่ะ เฮ้ย miracle มันมีอยู่แล้วท่า warp อะถือว่าสวย ปุ๊บ ผิวผิวหน่อยผิวผิวหน่อยผิวผิวหน่อย ปึ๊บหายตัวไปฟาดปัง stun ปุ่ม ไม่ตายหนีอู้หนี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  ปุ๊บอ่ะฟับอ่ะประมาณนี้นะน้องๆ skin Wukong ระดับ miracle นะฮะยังมีเวลาอีกนะน้องๆนะ ใครจะตัดสินใจซื้อก็ลองดูพี่อาจจะมารีวิวช้าหน่อยเนาะ skin นี้นะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยเหมือนที่บอกต้องดูลูกด้วยอ่ะแล้วก็ ถ้าเราไม่ดูลูกแล้วมาทำคลิปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ห้องพี่มันเป็นห้องกว้างๆโล่งๆอยู่ห้องเดียวนะ มันก็ได้ยินเสียงกันหมดแหละก็เวลาพี่ทำคลิปก็ได้ยินหมดอ่ะถ้าแฟนพี่อยู่ก็ได้ยินกันทั้งสามคนถ้าแฟนพี่อยู่ก็ได้ยินสองคนไงเออ เจอกันคลิปหน้าครับผม อันไหนที่มันคุ้มหรือว่า skin ไหนที่พี่มีอย่างเงี้ย พี่ก็จะมารีวิวเนาะอันไหนที่อยากได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนะฮะดูแลโลกด้วยและโลกจะดูแลคุณนะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ของคุณครูของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยนะครับผม เจอกันบ๊ายบายเดี๋ยวมีอะไรคุ้มๆอ่ะมาแนะนำหรือว่าที่พี่อยากได้นะ หรือว่าถ้าแบบคนดูเยอะๆก็ อาจจะแบบโอ้โหแต่มันอดตาหลับขับตานอนเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเนี่ยกว่าจะตัดคลิปเสร็จตีสองตีสามอย่างเงี้ยตื่น ตื่นมาต้องดูลูกไงคือถ้าเรานอนไม่เต็มที่เราก็จะหงุดหงิดกับลูกเนาะลูกก็คือแบบเป็นเด็กอ่ะยังไม่รู้เรื่อง <laughs> อ่ะโอเคทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะครับผมและน้องๆนะครับมีเหตุผลที่จะกดติดตามพี่หรือเปล่าแล้วก็ มีเหตุผลที่จะไม่ข้ามโฆษณาไหม ถ้าไม่ข้ามโฆษณาก็ดีนะ พี่จะได้แบบเออรายได้กลับมาสักที ก็ไม่ได้ทำคลิปไปนานมันจะเอารายได้จากไหนล่ะพี่นะฮะ ก็ฝากรบกวนดูด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคน บายบาย ตั้งใจเรียน เชื่อพี่ เออโจมตีป้อมอะ